แล้วนี่คือกีฬาที่คุณครูผู้หญิงรอคอยนะครับ แต่งสวยๆแต่งสวยๆแต่งทาลิปด้วยเลย
อ่ะ
กำลังดีกำลังดีกำลังดีอ่านั่นแหละแต่อ่าเอาเอาเอาลิปเทที่หน้าบัตรหน้าผากเลยอุตตาอ่าตรงนั้นแหละเทเลยเทเลยอุตตาเทเลยเทเลย แล้วนี่คือกีฬาที่คุณครูผู้หญิงรอคอยนะครับก็คือ
คุณครูที่นั่งอยู่บนเก้าอี้
ปิดตาแต่งหน้าคุณครูผู้ชายนะครับตอนนี้เนี่ยฮะ
ปิดปากนะคะ
นี่ฮะเรามาดูว่าจะแต่งหน้าได้สวยขนาดไหนครับ นี่ฮะแต่งด้วยมุสลิมนะครับเนี่ยเดี๋ยว
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณครูนะคะหยิบเครื่องสำอางขึ้นมาก่อนนะคะ
ตายแน่มาแอตายแน่ดูปอฮามันทาลิปอยู่ที่หน้าผากแน่ไปอ่ะ
และทีนี้ คุณครูปิดตา ก็จะแต่งหน้าให้กับคุณครูที่นั่งอยู่
นี่คู่นี้คู่นี้นะดู เฮงทาแต่งหน้าที่คิ้วเลยแต่ทาคิ้วที่จมูกเลย
เราจะมีเครื่องสำอางให้กับคุณครู
อ้าว วี วีเอาอุสตามานั่งให้อุสตาแต่งหน้าวีสิวี
เออนั่นแหละเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน
เอออย่าฮะอย่าวี
เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน
เออ
สวยสดแค่ไหนนะคะ
เดี๋ยวคุณคุณครูครับละเลงให้ เละเทะไปเลยนะครับไอ้คนนี้นะครับ นี่ชาวบ้านเขารอดูว่าน่าจะเละแค่ไหนฮะ
ครับครับจะพยายามครับ
โอเคครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฮไลท์จะมันขนาดไหนครับทุกคนครับ เริ่มแล้วนะครับเซ็งอยู่เฉยๆเซ็งอยู่เฉยๆอ่านี่นะคุณครูก็จะเริ่มแต่งหน้าให้นะครับตอนนี้ครับ แต่งสวยๆแต่งสวยๆอย่าพูดอะไรเลยไอ้คนโดนแต่งอย่าพูดอะไร เออนั่นแหละสวยแล้วสวยแล้วอ่าเอาทาปากบนด้วยทาปากบนด้วยอันนั้นทาแต่ปากล่างอย่างเดียวทาปากบนด้วยทาปากบนด้วย จุ่มใหม่จุ่มใหม่ทาปากบนด้วยทาปากบนด้วย
ไปนู่นบ้างดิ
เออมาอย่าหนีอย่าหนีเลยนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆก็จะทาลิปให้ มาแออย่าหนีนะแอ
ตอนนี้นะคะ
นี่เรามาดูนะครับนี่ฮะ
ยังเอายังเอา
ที่สุด
อ่ะ
เฮงเฮงแต่ง
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
เฮง เฮงทาลิปด้วยเลยเฮง
อ่ะรอรอยัง
ยังยังยังไม่หล่อแต่งคิ้วหน่อยแต่งคิ้วแต่งคิ้วเติมคิ้วเออเติมคิ้วหน่อยเติมคิ้วหน่อย
ยังเหรอ หาคิวไม่เจอ
เออนั่นแหละคิ้วพอดีเลย
ดูอะไรไงกินไปให้ทับก่อนรอยังรอยัง
รอแล้วรอแล้ว
ใครสวยที่สุด
อ่าแต่งหน้าด้วยแต่งหน้าด้วยแต่งหน้าด้วย เออนั่นแหละสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเออ แต่งเยอะๆหน่อยแต่งเยอะๆหน่อยเออกำลังดีกำลังดีกำลังดีอ่านั่นแหละแต่อ่าทาลิปด้วยทาลิปด้วยทาลิปด้วย อ่า
Buka kita sakit.
อ่าก็สิก็สิเออ โอ้ โอ้สวยมากเลยเบลี โอ้นี่เหมือนแต่งหน้าลิงเลยครับเหมือนแต่งหน้าลิงเลย
เปิดได้เปิดได้ไหม
ไหนอุตาอุตาดูหน่อยอุตาโอ้สวยสวย โอ้สวยแล้วสวยแล้ว มาแอมาแอนี้ รอบนี้ รอบนี้จะเป็นรอบเอาคืนนะครับ สำหรับคนที่แต่งให้คนอื่นเมื่อกี้นี่ตอนนี้นะครับเบลีก็แต่งคืนให้อุสตานะครับโอ้โห เบลีนี่คือ เออถ้าถ้าแต่งแต่งแก้ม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  แก้มเมื่อกี้ที่เมื่อกี้แหละแก้มเมื่อกี้เออนั่นแหละ สวยๆหน่อยเบลีสวยๆหน่อย อุตาแต่งดีๆอุตาขึ้นบนอีกอุตาขึ้นบนอีก อุตาเทที่ที่หน้าผากเลยอุตาเอาเอาเอาลิปเทที่หน้าหน้าผากเลยอุตาอ่าตรงนั้นแหละเทเลยเทเลยอุตาเทเลยเทเลย
ตรงนั้นแหละ
เอาเอาที่ในมือขวาน่ะเทเลยอุตา
ลงนิดนึงลงนิดนึง ลงนิดนึงเออตรงนั้นแหละ
ยัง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  ยังไม่หมดเวลายังไม่หมดเวลาใจเย็นครูพอทีตัวเองแล้วรีบเอากลับโอ้
เอ้ย
แต่งหน้า
หมดเวลาหมดเวลา
ที่หน้าผาก
สวยอันโดนทา
เอ้ยนับปอนับปอนี่เปิดนี่
ไม่เห็นไม่เห็น
เอ้ยหมดเวลา
เดี๋ยวก่อนนะใครคิด
ยัง
โอ้ทำไมรีบจังเลย
เบอร์เบอร์เบอร์รีบมามันออกยากเบอร์รีบ
เอ้ย
เบอร์รีบมามันออกยาก
ไอ้นี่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 ไม่ต้องล้างเพราะล้างไม่ออก นี่คือกีฬาของคุณครูนะครับโอ้โห คือรบ รบกวนคุณครูนั่งเป็นแถวได้ไหมครับคุณครูยืนรบกวนคุณครูยืนทั้งหมดเลยที่เล่นกันเมื่อกี้ได้ไหมครับคุณครูครับ
คุณครูคุณครูใช่
เฮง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 
ครูผู้ชายแต่ละคน
เอาบอลไปดิ ทุกคนครับ อ่านี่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 แต่งหน้ายังไงให้เหมือนชิมแปนซีนี่นี่นี่
วันนี้เป็นวันฮาโลวีน เสียงปรบมือดังๆให้กับคุณครูผู้ชาย
โอเคครับกีฬาต่อไปเลย
กิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ใครคิด
บางใส่บาง